ด่วนรวบแล้วอาบีอดีตผู้จัดการดาราจั๊กจั่น อคัมย์สิริ แม้มหากาพย์ดราม่าโลกใบที่ 2 ของนักแสดงสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริจะจบไปแล้วและก็ถึงเวลาที่คนกูข่าวโลก2ใบจะต้องออกมารับกรรมกับสิ่งที่ทำเอาไว้งานนี้โดนฟ้องเรียกค่าเสียหายกันจุกไปเลยไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาทล่าสุด 1 มิถุนายน 64 นี้มีรายงานข่าวว่าตำรวจกองบังคับการปราบปรามจับกุมนางสาวปกชน ดิษยบุตรหรืออาบีอดีตผู้จัดการส่วนตัวของดาราสาวได้แล้วที่จังหวัดนครราชสีมาเนื่องจากที่ผ่านมาไม่ได้มาตามหมายเรียกทั้งนี้ตำรวจจะนำตัวมาที่สน.บางเขน 6 โมงเย็นวันนี้ซึ่งอาบีถูกจับกุมในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหลังจากที่จั๊กจั่นได้ไปแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สน.บางเขนเมื่อวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาด้านจั๊กจั่นจะมอบหมายให้ทนายนิด้าจัดการเรื่องทั้งหมดโดยล่าสุดทนายนิด้าได้เคลื่อนไหวสั้นๆระบุว่าจับอดีตผู้จัดการดาราพร้อมเพื่อนสนิทได้สักทีเลื่อนแล้วเลื่อนอีกความเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ